โอเคฮะ สวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Payday อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาทำ Achievement ปลดล็อกหน้ากากทั้งหมดของด่าน Golden Grin Casino กัน ซึ่งในการทำ Achievement ปลดล็อกหน้ากากของด่านนี้เราจะต้องเล่นทั้งหมด สอง รอบ ก็คือรอบที่เป็น Stealth หนึ่งรอบ แล้วก็รอบที่เป็นบู๊หนึ่งรอบนะครับ และ Achievement หน้ากากของด่านนี้จะทำในความยากระดับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะยากสุดหรือว่าจะง่ายสุดก็ได้นะครับ ไม่มีการจำกัดเลเวลความยากนะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลย มากันที่หน้ากากแรกครับกับ Wheeler Dealer ปลดล็อกได้โดยการทำ Achievement Brain Eye in the Sky อันนี้ก็เป็น Achievement ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราเล่นจบในโหมด Stealth นะครับผมจะความยากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะผ่านกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่หน้ากากอันถัดไปเลยนะครับ กับหน้ากาก The King ปลดล็อกได้โดยการทำ Achievement High Roller Achievement ตัวนี้ก็ปลดล็อกง่ายอีกเช่นกันนะครับ ก็คือเล่นด่าน Golden Grin ให้จบภายใน สิบสี่ นาที ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะต้องไป stealth หรือว่าไปบู๊ แต่ถ้าเกิดไปบู๊จริงๆเนี่ยมันกินเวลาไปเยอะกว่า สิบสี่ นาที เพราะฉะนั้นต้องเล่น stealth เท่านั้นนะฮะ มากันที่หน้ากากอันต่อไปครับผมกับหน้ากาก Utility Mask ปลดล็อกได้โดยการทำ Achievement Hail to the King Baby การที่ทำ Achievement นี้ได้นะครับ เราจะต้องเล่นจบเกมโดยที่เราสังหาร The King นะครับในโหมด stealth นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะ วาง อี ซี เอ็ม แล้วก็วิ่งไปยิงมันแล้วก็ออกจากด่านนะ ให้ทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะ ไอเก็บ The King เนี่ยเอาไว้ที่หลังสุดนะครับเผื่อใครไม่รู้จริงๆนะฮะว่า The King มันหน้าตาเป็นไง มันจะใส่ชุดแบบเอลวิสนะฮะ โจ๊ะโจ๊ะแถมแถมนะฮะ คุณก็ไป search หารูปดูก็ได้นะ ซึ่งไอ The King มันจะแต่งตัวประหลาดสุดนะฮะ แล้วมันก็จะเดินวนไปวนมานั่นแหละ หาตัวไม่ยากหรอกมันนะ เดินอ้อนลูกปืนนะ ซึ่งทั้ง สาม achievement ที่ผมพูดมาเนี่ยก็สามารถทำได้พร้อมกันในการเล่นครั้งเดียวเลยนะ เออ และหน้ากากอันสุดท้ายครับผม Mereoleona Hermit ปลดล็อกได้โดยการทำ achievement City of Sin and Real Oil Gear ซึ่งการที่เราจะทำ achievement นี้ได้นะครับ เราจะต้องเล่นในโหมดบู๊นะครับ หน้าที่ของเราก็คือป้องกันไม่ให้ Big Fucking Deal หยุดทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันทางด้านกล่องไฟ แล้วก็ต้องป้องกันทางด้านเครื่องเจาะด้วยนะครับ อย่าให้พวกตำรวจเนี่ยมาถอดปลั๊กหรือว่ามาพังเครื่องของเราได้นะครับ เราจะต้องป้องกันให้ดี ถ้าเกิดตำรวจมายุ่งกับเครื่องเรา แล้วทำให้เครื่องเราเนี่ยหยุดทำงานนะครับ เท่ากับต้องทำใหม่เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นบิวของ trip mine กับป้อมปืนนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นคนเดียว ถ้าเกิดใครเล่นกับเพื่อนก็คงไม่มีปัญหานะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับสำหรับหน้ากากทั้งหมดในด่าน Golden Grin Casino ซึ่งก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
Lúc gần kề để nhớ thương không thể nói ra để rồi nhớ nhau lòng này thấu mây vần uống nhầm ăn mà say cả đời dù tình có phương trời.